เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจังหวัดบุรีรัมย์พบหลักฐานครับเข้าแจ้งความกับตำรวจเร่งจับกุมผู้ที่ยิงช้างป่าดงใหญ่บาดเจ็บครับ กรณีช้างป่าเพศผู้อายุ ยี่สิบ ปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองถึง หก นัดล่าสุดนายสมส่วนรักสัตว์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์นำหลักฐานเป็นบันทึกการตรวจรักษาของสัตวแพทย์พร้อมกับรูปถ่ายบาดแผลช้างซึ่งมีร่องรอยกระสุนปืนบนตัวช้างถึง หก แผลเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.โนนดินแดงเพื่อเร่งติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุยิงช้างป่าซึ่งถือว่าเป็นการกระทำความผิด สาม ฐานความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยขณะนี้ทีมสัตวแพทย์ยังไม่พบช้างที่บาดเจ็บออกมานอกเขตป่าครับจึงยังไม่สามารถระบุได้ว่าขณะนี้ช้างมีอาการเป็นอย่างไรแต่ได้ให้เจ้าหน้าที่ติดตามอย่างต่อเนื่องหลังจากเมื่อวานนี้ได้ให้ยาปฏิชีวนะและยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาบาดแผลที่เริ่มมีอาการอักเสบครับ
ก็เราแจ้งเนี่ยเบื้องต้นคือทางเรากับ รัฐสัตว์ป่าดงใหญ่ ต้องตรวจที่เกิดเหตุก่อน นะครับ ชี้จุดที่มีความเป็นไปได้ก่อนว่าจุดเกิดเหตุคือบริเวณไหน
ผู้กำกับการสภ.โนนดินแดงกล่าวครับว่าได้ตั้งคณะทำงานเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุและตรวจร่องรอยกระสุนปืนอีกครั้งเพื่อหาที่มาของอาวุธปืนครับ
นะครับถึงจะสืบสวนต่อได้